สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแดกดึกกันที่ร้านข้าวต้มขวัญใจคนปทุมธานีนะครับ ถ้าเอ่ยถึงร้านโหงวโภชนา ผมว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดบริการมาเกือบ
ต้มสี่
สี่สิบ ปีแล้วครับ ตกเย็นถ้าใครนึกอะไรไม่ออก ที่นี่มักจะเป็นตัวเลือกแรกๆที่คนจะมาฝากท้องกันในมื้อเย็นนะครับ ก็มีทั้งนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานมีราชการอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมายนะ กลุ่มลูกค้ามีหลายกลุ่มมากนะครับ ร้านนี้ดูแลโดยเจ๊แดงเจ้าของร้านครับ ส่วนชื่อโหงวก็มาจากชื่ออาเฮียของเจ๊ครับร้านนี้เนี่ยถ้าพูดถึงบรรยากาศต้องขอบอกเลยว่าชิลๆเหมือนนั่งกินอยู่ริมถนนเลยนะครับ มันก็นั่งอยู่ริมถนนจริงๆครับ คือกินไปก็ต้องระวังรถไปด้วยนะครับ แต่ถึงจะกินไปเสียวไป แต่ด้วยอาหารบอกเลยว่าเด็ดขาดทุกเมนูเรื่องรสชาตินะครับ ส่วนราคาก็ไม่แรงราคาเบาๆครับ แถมห้องครัวเนี่ยยังอยู่ริมถนนให้เหล่าบรรดาพ่อครัวแม่ครัวบรรดาเชฟต่างๆ โชว์ฝีไม้ลายมือ เวลาเรานั่งกินไปเราก็จะได้ฟังเสียงเคาะกระทะเคาะตะหลิวไปรู้เลยนะครับว่าอร่อยแน่นอนครับ ร้านนี้เนี่ยเปิดตั้งแต่ ห้าโมงเย็นนะครับ ตอนผมไปเนี่ยก็ประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ คนก็เริ่มเยอะเริ่มแน่นร้านแล้วครับ แต่ก็ยังพอมีโต๊ะครับ แต่ถ้ามาช่วงค่ำๆหน่อยเนี่ย คือต้องยืนกดดันรอเป็นเก้าอี้ดนตรีเลยนะครับ คือชอบที่นี่อย่างหนึ่งนะครับ คืออาหารเนี่ยสั่งปุ๊บรอไม่นานประมาณ ห้า นาทีก็ได้แล้วครับ เพราะว่าพนักงานเขาเยอะครับ แล้วก็เสิร์ฟได้รวดเร็วทันใจมาดูเมนูอาหารกันดีกว่าครับที่สั่งมาเริ่มด้วยของกินเล่นกันก่อนครับ นั่นก็คือกระดูกหมูทอดกระเทียมครับ เป็นกระดูกหมูอ่อนนะครับ หมักกับเครื่องเทศ พวกกระเทียมพริกไทยรากผักชี รสชาติก็เค็มๆ กินเล่นก็ได้กินกับข้าวต้มก็ดีนะครับ เมนูนี้ เมนูต่อไปครับเป็นกุยช่ายขาวผัดหมูกรอบครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยกินกุยช่ายขาว หรือว่ายังไม่รู้จักว่ากุยช่ายขาวจริงๆมันคืออะไร จริงๆมันคือกุยช่ายธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเวลาปลูกเนี่ยเขาก็จะเอาเข่งหรือกระมังครอบไว้ให้มันโดนแสงแดดครับมันก็จะออกสีขาวแบบนี้ ราคาก็จะแพงกว่า รสชาติเนี่ยก็จะมีกลิ่นฉุนน้อยกว่ากุยช่ายเขียว แล้วก็จะมี texture ความนุ่มมากกว่านะครับ ที่นี่เนี่ยเอากุยช่ายขาวมาทำได้หลากหลายเมนูแล้วแต่จะสั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดหมูกรอบ ผัดเต้าหู้ ผัดไฟแดง มาดูเมนูผัดผงกะหรี่กันบ้างดีกว่า ตอนนี้เฮียก็กำลังทำซอสผงกะหรี่นะครับ แค่ดูการทำเนี่ยก็รู้เลยว่าอร่อย หอมนัวถึงเครื่องแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีหลายโต๊ะสั่งพร้อมๆกันเนี่ยเขาก็จะทำซอสไว้เต็มกระทะเลยครับ หนักเครื่องหนักทุกๆอย่าง รสชาติเหมือนที่จินตนาการไว้เลย มันอร่อย มันหอมเครื่องเทศ และมันมีความครีมมี่มากๆนะครับ ผัดผงกะหรี่ที่นี่เน้นซอส เน้นเนื้อ ไม่เน้นผักนะครับ ต่อมากุ้งผัดพริกเกลือ จานนี้ผมว่าธรรมดาธรรมดาไปหน่อยนะฮะ รสชาติมันออกหวาน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะหวานนะครับ กุ้งผัดพริกเกลือ จานต่อมาเป็นยำปลาอินทรีเค็มครับ เอาจริงป่ะจานนี้ถ้ามากัน สี่ห้า คนแล้วไม่มีตังค์นะ สั่งข้าวต้มมาคนละสองถ้วยแล้วสั่งยำปลาอินทรีเนี่ยจานเดียว ผมว่าเอาอยู่เลยนะครับ กินอิ่มได้รอบวงเลยนะครับ แต่เสียดายกินไม่หมดนะครับ ต้องขอห่อกลับบ้านไปกินต่อวันพรุ่งนี้ ส่วนอันนี้ไข่เจียวหมูสับธรรมดาและอมน้ำมันไปหน่อยนะครับแนะนำถ้ามาร้านข้าวต้มก็หลีกเลี่ยงการสั่งไข่เจียวนะครับและนี่ก็คือไฮไลท์ของวันนี้เลยครับเมนูยอดฮิตตลอดกาลที่ยังไม่มีร้านไหนมาเบียดแย่งความอร่อยได้ครับนั่นก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ ตัวไก่เนี่ยคลุกแป้งมากรอบๆแล้วก็ทอดใหม่ๆนะครับเคลือบซอสผัดเม็ดมะม่วงฉ่ำๆหวานๆเค็มๆแล้วก็ที่นี่เนี่ยไม่ได้ใส่ผักเยอะไม่ได้ใส่พวกพริกอะไรเยอะแยะมากมายใส่แค่สามอย่างก็คือหอมใหญ่มีพริกแห้งและมีเม็ดมะม่วงแล้วก็ต้นหอมแค่นั้นเองนะครับความอร่อยไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆนะฮะกินกี่ครั้งรสชาติก็เหมือนเดิมตลอดกินไปกินมาจานนี้หมดก่อนเพื่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วร้านนี้เขาก็มีของอร่อยหลายๆเมนูนะครับแล้วก็อาหารเนี่ยเสิร์ฟมาแบบสไตล์ร้านอาหารเลยคือมาจานใหญ่ของสดรสชาติจัดจ้านบริการรวดเร็วทันใจนะครับยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะฮะดูซะก่อนครับนี่ไม่ใช่งานโต๊ะจีนหรือว่างานเลี้ยงที่ไหนนะครับนี่คือคนมานั่งกินข้าวต้มนะครับเต็มทุกโต๊ะครับสองตึกนี้ร้านโหงวโภชนาเขาจองหมดแล้วนะฮะกินข้าวต้มเสร็จแล้วแนะนำของหวานร้านใกล้ๆเลยนะครับผมจำชื่อร้านไม่ได้ไม่ต้องไปไกลครับเช็คบิลอาหารเจ็ดอย่างรวมน้ำเจ็ดร้อยหกสิบบาทเฮ้ยแบบราคามันถูกมากนะฮะไปกันสามคนตกคนละสองร้อยห้าสิบกว่าบาทเอง ใครที่เคยมาแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยมามาพิสูจน์ความอร่อยกันได้ที่ร้านในตำนานโหงวโภชนาตลาดรังสิตครับเปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงตีสี่ครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ